สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะและขออนุญาตกล่าวรายนามดังต่อไปนี้นะคะท่านแรกค่ะขอต้อนรับคุณนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์และทีมบริหารค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณฉัตรชัยพัฒน์สารรำค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดค่ะ คุณวิภาวดีคุณากรสมศิริกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ คุณวิสรุตธรรมมาลีเลขาธิการหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ มันเป็นภาพธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเข้าใจว่างานของเรามีแต่ของอร่อยจริงๆนะคะ คุณเอ็มออนรัศมีรัตยาธรรมนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ คุณกรกิจแช่มรำเลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ คุณดารุณีโรจนสินวิไลกรรมการบริหารห้างทวีTaweekit Supercenter และคุณกัลยาพรสาธรหรือเจ๊แม็กค่ะประธานผู้จัดงานเจ๊พาชิม รวมไปถึงขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านเลยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวพิธีกรค่ะเบียร์ภัทรภาควงศาโรจน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินกิจกรรมทั้งในส่วนของวันนี้และงานเจ๊พาชิมในทุกๆวันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเจ๊พาชิม Festival นะคะงานที่รวบรวมร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยกว่า 40 ร้านค้าจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยรวมเอามาไว้ให้อยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยค่ะที่ห้างทวีกิจบุรีรัมย์แห่งนี้นะคะซึ่งงานของเราไม่ได้มีแค่ของอร่อยที่มาเสิร์ฟเท่านั้นนะคะแต่ยังมีกิจกรรมความบันเทิงความสนุกเรียกว่ามอบทั้งของอร่อยแล้วก็มอบทั้งความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์กันแบบจุกๆกันเลยทีเดียวบนเวทีนี้ค่ะเราก็จะมีเป็นการแสดงสุดพิเศษนะคะแล้วก็จะมีโชว์จากศิลปินรับเชิญในแต่ละวันค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อุ๊ดเป็นต่อหรือจะเป็นแมงปอชลธิชานะคะรวมไปถึงมีการประกวดด้วยไม่ว่าจะเป็นประกวดร้องเพลงประกวดพยายามสวยนะคะหรือจะเป็นประกวด cover dance ก็ดีค่ะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องการที่จะมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกท่านเลยนะคะรวมไปถึงโดยเฉพาะวันนี้ค่ะเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเราก็มีความสุขสุดพิเศษที่อยากจะมอบให้กับทุกท่านผ่าน Opening Show ค่ะที่เราตั้งใจมากเลยที่อยากจะมอบนะให้กับท่านประธานในงานมอบกับให้ผู้บริหารมอบกับให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ค่ะซึ่งเป็นโชว์นะคะที่เรียกว่า รังสรรค์ค่ะและสร้างสรรค์โดยเจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งหนึ่งในร้านค้าที่มาร่วมคาราวานกับเราซึ่งโชว์นี้มีชื่อว่ามโนราพาชิมขอเสียงปรบมือค่ะ
ถ่ายทำคลิปสั้นก็ได้
ขอเสียงปรบมือค่ะ และนี่คือการแสดงนะคะมโนราพาชิมค่ะนะโดยเจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งค่ะนี่แหละเป็นโชว์สุดพิเศษนะคะที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้ประทับใจนะคะมีการแสดงสวยๆเครื่องแต่งกายสวยๆนะคะรวมไปถึงได้เห็นว่าของกินมากมายหลายหลากที่นักแสดงของเราได้หยิบขึ้นมาโชว์นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นร้านอร่อยของอร่อยที่อยู่ในงานเจ๊พาชิมทั้งนั้นเลยค่ะและขออนุญาตนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงพิธีการถัดไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะเจ๊แม็กนะคะเป็นประธานผู้จัดงานเจ๊พาชิมนะคะให้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เจ๊แม็กค่ะ เจ้าของแบรนด์ปังไว้เฮ้ยนะคะ แล้วก็เป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เจ๊แม็กต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ ท่านพาณิชย์ใช่ไหมคะอาจจะพูดไม่ถูกนะคะ ขอบคุณ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติการท่องเที่ยวทุกๆท่านค่ะ แล้วก็คณะ แล้วก็เจ๊หัวเจ้าของพื้นที่ขอบคุณค่ะ เจ๊แม็กมาจัดงานในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า ทุกท่านที่ให้เกียรติเดินร่วมทางกันมาจนถึงจัดงานที่ ทวีกิจณที่แห่งนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ที่ให้การสนใจงานของเจ๊แม็กในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านช่วย ประชาสัมพันธ์ข่าวการมากันเอาอาหารที่ทุกจังหวัดของประเทศไทยมาลงณที่นี้ ให้ชาวบุรีรัมย์ได้เข้ามาจัด ได้ใช้จ่ายจับสอยอาหารไปทานในครั้งนี้คืออาหารที่เราจัดมาในครั้งนี้เป็นของจังหวัดแต่ละจังหวัด ก็คือหนึ่งจังหวัดมีหนึ่งอย่าง และงานที่เจ๊แม็กจัดในครั้งนี้คือเป็นงานที่จัดหนึ่งบูธจะมีหนึ่งอย่าง จะไม่มีอาหารซ้ำกันนะคะ เพราะว่าเราถือว่าถ้าแม่ค้ามากับเราแล้ว ทุกร้านต้องขายได้ ไม่มีอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำกัน แต่จะมีซ้ำกันอยู่อย่างหนึ่งคือร้าน ดาว TikTok ของเราคือเจ๊ดาราดังดาวยั่วกับคุณ เจ๊ฝนยำแซ่บซิ่งที่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นลูกสาวที่เกาะกันไปตลอดก็เลยต้อง เหมือนกันได้ แต่ร้านอื่นไม่ได้ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติจริง ๆ ที่วันนี้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาให้เกียรติมาร่วมงานเจ๊แม็กนะคะ ค่ะเจ๊แม็กก็ไม่มีอะไรแต่ว่างานของเราจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือที่จะมาให้ชาวบุรีรัมย์มาดูแลมาดูแลชาวบุรีรัมย์ให้ชาวบุรีรัมย์มาดูนะคะนี่ก็คือมีคอนเสิร์ตเล็กๆอย่างของคุณ อู๊ดเป็นต่อ แล้วก็แมงปอชนทิชา แล้วก็มีการประกวดเต้นใช่ไหมคะ ประกวด อะไรของ cover dance ที่ณที่แห่งนี้ แล้วมีอะไรอีกประกวดพยายามสวยที่มีสาวประเภทสองหรือว่าผู้หญิงสวยมาประกวดคือเยอะมากอยากให้มาดู แล้วอาจจะมีโชว์ของชาวคณะของเราอย่างน้องทราย ที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วน้องทรายเนี่ย แต่ตอนนี้เราจะปลุกน้องทรายขึ้นมาณเวทีแห่งนี้
น้องชายคุณแม่ขอร้อง
จะปลุกน้องทรายขึ้นมาณเวทีแห่งนี้ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน นะคะ แล้วก็จะอยากให้เข้ามาชมกัน ไม่รู้วันไหน เดี๋ยวจะมีทางเพจติดตามเพจเจ๊พาชิมเข้ามาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจ๊ก็อยากจะมีอะไรต่อไหมลูก
อ่ะ
เชิญท่าน
ในส่วนของแม่ก็คือกล่าวรายงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่ แม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ใช่ปกติแม่เป็นคนพูดเก่งนะคะ
ปกติแม่เป็นคนพูดเก่งแต่วันนี้พูดนิดเดียว
ไม่นิดเลยค่ะท่านแซว <laughs> จะมีความตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าผู้ใหญ่มาเยอะ
อาจจะใช่อาจจะตื่นเต้นเพราะว่าปกติแม่เป็นคนที่เดินพูดในตลาดแต่ไม่เคยขึ้นเวทีพอขึ้นเวทีปุ๊บจับไมค์อย่าดึงนะ
ใช่
อย่าดึงไมค์นะคะ
แม่ถ้าไม่เกรงใจจะให้แม่ร้องเพลงโชว์แล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าชอบร้องเพลง
นี่
ขอโทษค่ะน้องพูดเล่นจริงๆร้องไม่เป็น
อ่ะยังไงอันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะเจ๊แม็กนะคะที่เกียรติขึ้นกล่าวรายงานนะแม่อย่าเพิ่งไปไหนแม่รอบนเวทีนี้ก่อนเพราะเราจะขออนุญาตเรียนเชิญประธานในงานของเรานะคะเรียนเชิญคุณนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานขอเสียงปรบมือและขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ นี้ต้องขอบคุณ คุณกัญญาพรหรือเจแม็กของเรานะครับ ที่ได้เลือกบุรีรัมย์นะครับในสถานที่จัดงานนะครับ ครับก่อนอื่นผมนายนครบุรีวงศ์นะครับพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเจ๊พาชิมนะครับจริงๆน่าจะเป็นเจ๊แม็กพาชิมนะครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณเจแม็กก่อนนะครับที่ได้เลือกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสถานที่จัดงานนะครับ อาจจะมองเห็นศักยภาพของบุรีรัมย์นะครับว่า เป็นเมืองที่เป็นเมืองรองก็จริงนะครับแต่ว่ากำลังจะทะยานไปเป็นเมืองหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวการกีฬานะครับการมาวันนี้ของทางคณะผู้จัดงานเจ๊พาชิมนะครับก็ จะได้ตอบโจทย์ของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับว่า นอกจากช่วงนี้จะเป็น มีงานเทศกาลสำคัญหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโมโต GP นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานงิ้วนะครับแล้วก็ จะมีงานเจ๊พาชิมมาด้วยนะครับก็เป็นโอกาสของชาวบุรีรัมย์ของเรานะครับที่จะได้มีโอกาสได้ชิมนะครับได้ช็อปนะครับสินค้าจากต่างถิ่นต่างที่ต่างภาคด้วยนะครับหลายร้านก็จะมาจากต่างภูมิภาคนะครับก็จะเป็นโอกาสของคนบุรีรัมย์เราได้มาชิมมาช็อปมาดูนะครับว่าสินค้าของภาคอื่นนะครับเขามี รสชาติยังไงมีวัฒนธรรมในการทำในการปรุงอาหารยังไงนะครับก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ รวมทั้งของผู้ประกอบการที่มาที่บุรีรัมย์ในวันนี้นะครับ หลายท่านก็ยังไม่ทราบว่าห้างทวีกิจคือห้างอะไรนะครับ วันนี้ก็อาจจะได้รู้แล้วล่ะนะครับว่า ห้างทวีกิจก็คือเป็นห้างท้องถิ่น number one ของบุรีรัมย์นะครับที่สามารถรองรับในงานอีเวนต์รองรับในเรื่องของการจัดงานอะไรต่างๆได้นะครับรวมทั้งมีลูกค้ามาอุดหนุนหนาแน่น ทุกวันนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นและเสาร์อาทิตย์นะครับก็การจัดงานในวันนี้นะครับ ก็ ต้องเป็น สิ่งที่โชคดีของชาวบุรีรัมย์นะครับที่ได้มีโอกาสลิ้มลองอาหารรสเด็ดรสดีจากต่างถิ่นต่างภาคนะครับแล้วก็ เป็นโอกาสของทางคณะผู้จัดงานเองนะครับที่ได้มีการ เห็นเจ๊บอกว่า แหวกกฎใช่ไหมฮะปกติจะไม่ได้จัดในห้างท้องถิ่นนะครับแต่มาที่บุรีรัมย์ครั้งนี้มาจัดที่ห้างทวีกิจก็จะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่จะได้เปิดตลาดใหม่ๆนะครับให้กับของทางผู้ประกอบการเองแล้วก็เปิดโอกาสให้กับชาวบุรีรัมย์นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนก็เชิญที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ที่นี่นะครับก็จะมี อาหารดีๆนะครับอาหารรสดีรสเด็ดจากต่างถิ่นต่างภาคนะครับมาบริการถึงท่านถึงที่นะครับแล้วก็ โอกาสนี้นะครับก็ ขอให้การจัดงานนะครับในครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับผู้ประกอบการทุกท่านที่มานะครับก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนกลับไปนะครับส่วนลูกค้าของชาว บุรีรัมย์ของทวีกิจนะครับก็ให้มีโอกาสได้มาลิ้มลองอาหารรสชาติใหม่ๆจากต่างถิ่นต่างภาคนะครับเพื่อจะได้นำไป เป็นความทรงจำหรือไปปรับนะครับให้มันเข้ากับวิถีของชาวบุรีรัมย์ต่อไปนะครับ นี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดงานเจ๊พาชิมนะครับ 20 Food นะครับอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานในงานค่ะคุณนครบุตรีวงศ์พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ล่ะและขออนุญาตนะคะท่านยังอยู่ต่อค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะมาร่วมเปิดงานกันอย่างเป็นทางการรวมไปถึงขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกๆท่านเลยค่ะขึ้นด้านบนเวทีเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะมาร่วมพิธีเปิดงานไปด้วยกันนะคะ เรียนเชิญทุกท่านขึ้นด้านบนเวทีเลยค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ ทีมนักแสดงนะคะเจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งนะคะ ทุกท่านค่ะเดี๋ยวเบียร์จะเคาน์ดาวน์ให้นะคะ แล้วทุกท่านนะคะจะได้ ร่วมเปิดงานไปด้วยกันนะคะอ่ะขออนุญาตนับนะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ และนี่ค่ะคือการเปิดงานเจ๊พาชิมไป Easy Food อย่างเป็นทางการค่ะณห้าง Taweekit Supercenter บุรีรัมย์แห่งนี้นะคะให้พี่ๆทุกท่านได้เก็บภาพกันก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกท่านยังอยู่ต่อบนเวทีนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเจแม็กมีของที่ระลึกจะมอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทีมนักแสดงนะคะ เจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งของที่ระลึกค่ะก็จะเป็นของอร่อยๆในงานของเรานะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ของเจแม็กเองเว้ยเฮ้ยนะคะ
นั่งได้ครับนั่งได้ครับผม
ขออนุญาตนะคะทุกท่านเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานในงานของเรานะคะคณะผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานเจ๊พาชิมกับเรานะอุ้ย mini heart หนูชอบหนูขอ mini heart ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ และขอกดไลค์ด้วยได้ไหมคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ น่ามีหัวใจครึ่งดวงก็มาด้วยเหรอคะเนี่ยน่ารักจัง <laughs> เดี๋ยวนี้ความภาษารักในมือนี้เราทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะครึ่งดวงข้างแก้มค่ะท่านขามันจะเป็นตัว C ค่ะตัว C เขาจะวางไว้ข้างแก้มจะเป็นหัวใจครึ่งดวงอู้น่ารักจังเลยอ่ะบุรีรัมย์แบ๊วมากเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านประธานรวมไปถึงคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะมาเดินเที่ยวชมตลาดกับเรานะคะว่าในงาน